สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้านมาแล้วนะ ป้ามาแล้วมาแล้วอืมมาแล้วมาแล้ว ป้าก็มาแล้วนะ มาแล้วอืมมา
แขนนะครับ ขนมให้มีหยังห่วย
อืม
ซื้อของมาฝากนี่ไม่ของฝากยาชี
นี่ป่าน้อยมาอ๋อเจ้านี่ปลาสลิด
อืม
เอาจียางหนีไม่ใส่ได้ดิห่วย
เอ๊ะ
ขนมเจ้าเลย
อืม
ทอดปลาสลิดนี่ขี้ข้าวแหละ
เอาตหน้าที่เจ้าดูแลหมา
ทอดปลาสลิด
อันนี้อะไรอีกวะเนี่ย ใครซื้ออะไร
ป้าดาซื้อให้ทางสำนักสงฆ์
อ๋อเอาให้วัดน่ะเหรอ
จ้ะอืมมาอืม
นี่อะไรมาอีกแล้วนี่
ฮะ
ไม่ต้องไม่ถ่ายลงใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้ถ่าย
ถ้าเจ้าว่าดูดูได้เนี่ย
สวัสดีครับโอ้เพิ่งเจอกันนะเนี่ย
มาไม่เจอจ่าเลย
เพิ่งเจอกันนะเนี่ยเมื่อเช้าไม่ได้เจอเลย
เจ้าซักซักเสื้อผ้าแล้วลงมาสาย
อ๋อ
อืม เป็นไงมั่งฮะ เป็นไงมั่ง
ไปกกอกกกอก
เป็นไงมั่ง
ไม่ได้ไปนานไงก็เลยขอไปกับป้า
อืม
บรรยากาศดีบรรยากาศดี
เออบรรยากาศดีอะอืม
มันเป็นหน้าที่กันจะจำเขาจะมาบอกเขาจะบอกเหตุงานนี่ละ
อ่ะจำปีจำปาก็แม่มาแล้วก็หิว
ไหนป้าปลาสลิด
นี่ทอดทอดหน่อยลองท้องก่อนมันมีสามตัว
ไม่รู้ไม่รู้อร่อยหรือไม่อร่อยนะ
อืม
เพราะว่ามันอร่อยบางบ่อ
เอามันเขียนว่าบางบ่อเหรอบอกมะละกออยู่ตรงไหนวะนั่นไง
นี่ตองมะละกอ
นั่นไง
เนี่ยดำๆ
พานุว่าขวัญมันว่าขวัญเรามันอันเจ้าได้หยังเอามาให้อันบักมืดโอ้ยของเสื้อผ้าเขามันเอาไปบดแล้ว <laughs> มันว่าเสื้อผ้ามันหลายแต่พอมันซักเบดคืนเมื่อคืนนี้เนาะ
แล้วว่าจังสันบ่แล้วว่ามันเลยบ่ต้องลงไปเคลียร์แล้วสัน
โอ้โอ้ลืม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 
ถ้ามันไหม
ลืมลืมว่าพระพานุเว้า
ถ้ารู้บอกมันเลยบ่
บ่เราว่ามวนอยู่ อันนี้เราเว้านั่นเสื้ออันเสื้อผ้าคนหลาย
อ่า
ปลาสลิด
แล้วเพิ่นก็มีกิจนิมนต์ได้อีก
กันละว่าอันมีหยังอยู่บ่สิฝากไว้น้ำข่อยอยู่บ่ให้มันน่ะ
แล้วเจ้าเรียนไปเห็นหยัง
เอาต้น
เอาต้นหยัง
ต้นที่มันลืมเมื่อวานนี่เด่นข้าพ่อได้ลืมต้นเมื่อวานนี่
มันน่ะดีกัน
ไปอันนั้นไปเบิ่งเวทีอันดอนเราไปเบิ่งเสียงอีสานเมื่ออื่นไปเบิ่งมาบ้านแล้วมันไก่มันคือเขาเลยไปเบิ่งไว้
ที่ไปเบิ่งไว้เถอะ
เมื่ออื่นแล้วก็ไปแค่แค่หัวแรงเลยนี่
แล้วที่ไปตั้งแต่เช้าแล้วจะไปปูสาจอง
เออกันเราไปเอาซ่าไปปูไว้เอากันเว้าเหิงเนาะ
ต้องรุ่นนั่นนะสมัยก่อนน่ะ ไปปูสาทับกันหุ่นน่ะ
ไปเบิ่งไว้เรียบร้อยแล้วซาดก็ได้แหละกระดับซาดไปปูจองไว้เลย
อืม เจ้าระเบิงเจ้าระเบิงเราสาเจ้าโบอยูของเก่าดอก
เขารับไว้บ่
เอ้ยเขาเพิ่งทิมเด้อ
ไปเบิ่งไว้แล้ว
มืออื่นมือแรงอะฝนตก
ฝนสิได้สิตก
เออ ตก
เราต้องเบิ่งเวทีใหญ่ให้ได้ในครั้งหนึ่ง
ถ้าเบิ่งเสียงยี่หกนี่นะ
ไม่ได้ไม่ได้เช็คเบิ่งละเสือเช็คเบิ่งละไม่แม่น
เนี่ย
หมอลำวงน้อยไม่ได้ไม่แม่น
พวกแม่งในป่ายบางไงหนึ่ง
ไม่แม่นเสียงอยู่มันลงเขาคิวเบิ่งคิวแล้วไม่ได้เสียงเสียงอยู่
พี่เสียงผู้จัดการครับบ่ได้นี่
นกพงศกรน่ะเอาในเพจในเพจเขาไม่เห็น
เขาเพิ่งมา เขาบ่ได้มาเต็มวง
เขามาเท่าไหร่
เขามาแค่เสียงอยู่หกนั่นละ
โอ้มันจะบักนกพงศกร
มีเงินจ้างเขาบอก เจ้าฉลองเซเว่นไหมหรือเปล่าจะจ้างมาอยากให้เปลี่ยนเนาะ
อันเลย
นกเสียงอยู่หกเลย
แม่นบอก
ในเวลารับเวลานอนไปเปลี่ยนนะจากตื่นแต่เช้าลุกจากผ้า
คืนมือซักผ้าทั้งคืนเลยเหรอ ฮะ
นะครับ
จากปลาทางคืน
ตอนตอนเราข้ามหลับไปดิ
ซักอะไรมั่ง ซักอะไรมั่ง
ไปซักกางกงกางเกงเนี่ยก็
เท่าที่เห็นนั่นเหรอ
ซักผมก็ตั้งนาฬิกาปลุกผมมาดูแยกหลับ เรามาตื่นมาห้าทุ่มอ้าวไอ้ป้ายมันซักนี่หว่า
เยี่ยวอะไรเออถ้าเอาเอาให้น้ำมนต์เหรอแล้วก็เดินเข้าไปไม่รู้น่ะได้เลย
ปลาสลิดบางบ่อใช่ไหมมืด
ใช่ครับ
ทำไม
บางบ่อก็อร่อยบางบ่อไม่อร่อย
อ่ะตัวใหญ่มากเลยพี่
เขาไม่เรียกบางบ่อ
อ๋อ
ข่าวดีมีข่าวดี
อ่า
มีข่าวดี โอ้ยชอบข่าวดีเนี่ยมีผู้ชายมาแจกบ่
เออ
มีผู้ชาย มีมีอยู่
ปุ๊
ใช่ กินผู้ชายเป็นอาหารไง
นี่ไงข่าวดีมาแล้ว
ข่าวดีมาแล
ไปเอาถุงหยิบหน่อยนะเอา
้ว
ไอ้ข้าวเอาถุงเร็ว
มีแต่คนมีมือเดียว อ้าวทีนี้เลย
อืม
สวัสดีครับยายสวัสดีครับ
อืม
สวัสดีค่ะคุณยาย
ผมผมจะบอกอันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปขายอย่างเนาะ
อ่ะดาดาขึ้นไปดาดาขึ้นไปได้จาก
เออบักบัวยี่สิบบาทค่ะซื้อให้ยายจ่อยหน่อย
ข่าวดีข่าวดี
เอาไว้ให้หน่อยถุงนึง
จ้า
อืม
ได้เลย
เก็บเงินปลายทาง
ไว้ให้หน่อยถุงหนึ่งเด้อ
ยายไปไหนมา
เก็บเอาเลยค่ะ
เออ
เอาเลยค่ะ
จ้าจ้า
ก็จะไปเก่งไส้ป่ามาบวช
อ่า
อืม
อ่า
ได้แล้วเลย
ฮะ
อาจารย์
วางตรงนี้ เดี๋ยวจะมอบตรงนี้แหละ ได้ไหมครับ
ได้
รู้หรือยังว่ามาทำอะไรเนี่ย
ไม่รู้คร่าวๆคร่าวๆเพราะว่าไปทำบุญที่วัดโพมาจากวานอน
อืม
ไปตำมะหงนะใส่ปลาร้าเอาที่ถือไปด้วยนะ
น่ะ
พูดมากินก็ยองว่าอร่อย
ไปไปพี่ไปฝั่ง
อืมอืม
ว่าอร่อยว่าอร่อย
ไม่ฟังทางนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่เอาออกแม่
โอ้ มามามายืนเป็น background ช่วยหน่อย
โอ้เขามาถ่ายคลิป
ไม่ขาด
อ่ะชาวบ้านมายืนเลยค่ะ
เมื่อในไปชาวบ้านเร็วๆชาวบ้าน
ชาวบ้านชาวบ้าน นี่ชาวเมืองอันนี้ชาวเมือง
ชาวบ้านเออ
อ่า
อืม
เด็ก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 ๆมายืนก็ได้นะคะ
อันนี้
อืม
อัน
นะครับ มี FC ผู้ใหญ่ใจดีเขาให้เอามา ให้แจก
อืม
นางรำ
อ๋ออ๋ออ๋อค่ะค่ะเออ
หรืออะไรนะแล้วแต่พิจารณาดู
จ้า
มันมีไม่เยอะนะครับมีแค่นี้
จ้าไม่เป็นไรเออไม่แค่นั้นก็เอาแค่นั้นแหละ
คนละขวดคนละขวดให้ได้ชิมดูว่า
จ้า อืม
มันอร่อยแค่ไหน
อืมแล้วต่อไปก็จะมาขาย
อ่า แดง
ครับ
แดงอะไรพี่
ส้มใส่แกง
แดง
แดงใส่ต
อ๋อ ส้ม ฝาส้มนี้เอาใส่แกงนะ
เออ
ครับ
แดงในสตาม
ฝาแดงนี่ใส่ตำ
ฉันชอบ ฉันชอบตาม
อ่า อ่า
เพราะว่าจะไปแล้วพรุ่งนี้ก็จะไปทำกฐินบุญกฐิน
แต่ทำไม ทำไมแดงมีมาอันเดียว แดงอันเดียวเว้ย
ใจร้ายฉันจะไม่ให้ใครฉันจะไปทำบุญพรุ่งนี้
อัน เขาบอกว่าแค่ขยำข้าวใส่พริกป่นก็อร่อย
ไม่
โอ
แล้ว
ป้าปุ้ยสีส้มก็ใส่ตำ
้
นะ
ได้ค่ะ
บ้า
รับมอบก่อนครับ
อร่อยมากอ่ะมอบมอบมอบ
รับมอบเป็นนะนะครับ
ค่ะ
เออเออ
อ่าจากคุณเหนียวนึ่งจากคุณเหนียวนึ่งนะครับ
โอ้ย ขอบคุณนะคะ ไม่รู้ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะคุณอืมขอบคุณมาก
แล้วก็คุณกอแก้ว นะครับให้เอามาให้
ๆ เลยค่ะ
ครับ อ่าลุงป้าปลาร้านัว
ำ
เออ
นะครับยี่ห้อนี้
ถ้าอร่อยแล้วก็ฝากอุดหนุนด้วยนะคะ
ลุงป้าปลาร้านัวนะครับ
ค่ะค่ะ
จ้ะ
อันนี้สูตรสองอันนี้สูตรหนึ่ง
เออใช่
นะครับมีสองสูตร
ขี่มอไซค์ไปซื้อได้เลยนะคะที่บางปู่
เออถูกต้องใครทำก็แบบนี้ทุกคนนั่นแหละ
ค่ะ
มีหนึ่งสองค่ะ
เออสูตรสองสูตรหนึ่งใช่ไหมใส่ตำใส่
ค่ะ อืม
ที่นี่ตำบ่อยไหมครับ
เนี่ย เนี่ยเนี่ยแกะถั่วดินถั่วเนี่ยเนี่ย
แค่แพ็คนี้เท่าไหร่
โอ้โอ้
อยู่เนี่ยจะไปตามพรุ่งนี้จะไปโฆษณา
เอ่อ สอง
ตามที่ไหนครับ
พรุ่งนี้ ตามที่
สองร้อยสามสิบค่ะ
ที่อัน
แพ็คละ
พังโคนเอ้ยที่ที่ที่วานอนที่วัด
แพ็ค ค่ะ หกขวด
ที่วานอน
วานอนงาน
ค่ะ
โอ้
กฐินค่ะ
อร่อยมาก
ครับ
ใครตามก็อร่อยค่ะ
เพราะว่าได้รับ รับเกียรติเขาไปทำกับข้าว
รับเกียรติเนาะ
อย่างสูงเลย
ครับ
มีแต่คนบอกว่าอร่อย อร่อยน้ำปลาร้าอร่อย
ถ้าไปในพวกนี้เลยจะว่าอร่อย
พูดดีแบบนี้น่าจะสมัครสสเนาะ
เออ
พูดดีต้องใส่จะได้สส
ค่ะ
ครับ
ทำหมดแล้ว
อ่ะขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณมาก
FC
ๆ นะคะ ผู้ใหญ่ใจดีที่มีอะไรก็มาให้
พี่เหนียวนึ่งกับป้ากองแก้วค่ะ
อืมพี่พี่เหนียวนึ่งป้ากองแก้ว
ค่ะ ค่ะกับ
ขอบคุณมาก
ค่ะ
ๆ นะคะ
ขอบคุณคร
อ่าขอบั
ค่ะค่ะค่ะ
บขอบคุณครับ
คุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ครับ
อ่า มาปุ๊เราพวกเราอุดหนุนยาย
มีกี่อัน มีสองถุงเนี่ย
เท่านี้แหละเท่านี้
มีสองถุง มีสองถุง
ถุงละยี่สิบ
อืม
ของหนูเก็บเงินปลายทาง
เอง
ของหนูจ่าย
เก็บ
อืม
เลยยี่สิบบาท
ที่ไหนอ่ะ
อืม
ค่ะ
เอานี่
หนูไม่เอากระเป๋าตังค์
ฮะ
ยี่สิบบาท
ของป้าลุงพลป้าแตน
นี่ไงปลายทาง
ก็เป็นนี่ลุงป้าปลาร้านัวเป็นทำแบรนด์ตอนนี้ขายทำปลาร้าด้วย
ปุ๊มาซับไปหน่อย
ได้ไปของหลงหรือเปล่านี่
โอ้ยมันมันถ่ายไม่ได้แล้วกล้องพี่นวัดอะ
ของ